ชุดเฟืองเกียร์ร่วมใน d-max หนึ่งจุดเก้า นะครับ วันนี้เราก็จะพาไปดูนะครับว่าชุดเฟืองร่วมของ d-max ตัว หนึ่งจุดเก้า เนี่ย มันมีเกียร์ไหนกันบ้างนะครับ เผื่อใครนะครับ อยากจะรู้ว่าเฮ้ยพี่เขาเรียกกันว่าชุดร่วมชุดร่วม แล้วมันมีร่วมเกียร์ไหนกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ อะไรที่มีของเข้ามานะครับ เราก็จะพาเพื่อนๆไปไปดู เพื่อจะได้รู้เนาะเวลาเราไปสั่งหรือเราจะไปทำอะไรเนี่ย เราก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยไอชุดนี้มันเป็นเกียร์นี้เกียร์นี้นะครับ จะได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่า ชุดเฟืองเกียร์ร่วมใน d-max หนึ่งจุดเก้า นั้นมันมีเกียร์ไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปดูเลยครับผม นี่ก็คือนะครับชุดเฟืองเกียร์ร่วมนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปตอนต้นนะครับ เรามาดูอันแรกกันเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ อันแรกก็คือเป็นเฟืองร่วมเกียร์หนึ่งกับสองนะครับ นี่นะฮะเพื่อนๆดูอย่างนี้นะครับหนึ่งกับสองนะครับ แล้วส่วนตัวที่สองก็คือสามกับสี่ถ้าสามกับสี่เนี่ยอ่าตัวนี้นะครับรูก็จะเล็กลงมาอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วส่วนตัวนี้ก็คือห้าหกนะครับนะฮะห้ากับหกแล้วก็ตัวนี้ก็คือร่วมเกียร์ถอยนะครับ ตัวตัวนี้นะครับที่เจอปัญหากันเป็นบ่อยๆนะครับก็ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเกิดเฟืองร่วมถอยเนี่ยมันจะมีปีล็อกอย่างนี้นะครับ แล้วรูก็จะจะใหญ่นะครับนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับ เวลาใครที่มีปัญหาเรื่องเกียร์เนี่ยบางทีอาจจะต้องนะครับ แวบมาดูที่เฟืองร่วมเกียร์ว่ามันมีเม็ดสึกไหมนะครับคำว่าเม็ดสึกดูยังไงนะครับ บางทีเนี่ยตัวนี้ถ้าเกิดมันสึกเยอะๆเนี่ยมันก็อาจจะทำให้การเข้าเกียร์ยากได้นะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆไว้เผื่อใครที่เจอปัญหาตรงนี้อยู่ก็อ่าหรือแล้วก็อยากจะให้ดูเป็นชุดเฟืองเกียร์ร่วมแบบนี้นะครับ จะได้อ่ารู้ว่าเฮ้ยตัวนี้ตัวนี้เกียร์นี้นะครับ จะได้มีความเข้าใจตรงกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ฝากเพื่อนๆนะครับอ่าดูคลิปผมแล้วก็ว่าดูแล้วว่ามันมีสาระความรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์นะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้เพื่อนๆดูแบบนี้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับ ชุดเฟืองเกียร์ร่วมทุกๆเกียร์ของ d-max หนึ่งจุดเก้า ครับผม